เขาถามก่อน เลิกกับเขาเจ้าต้องเอาอีหลีอย่าให้เลิกตีไอยังไม่ลูกอ่อน อย่าบ่เล่นต้องเป็นที่แน่นอนต้องลงกันก่อนตั้งสิทอนสมองอยากต้องเป็นมันเป็นกำพาให้เกิดมาหาแม่ยังพอ ตกลงไว้เงินไขที่ไอ้ขอแม่นวลละออให้บอกขอถามก่อนบ้านปัดคออีหลีบอกคือคำว่าสิมาแม่บ้านคุณเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียว หากบ่เดียว หากบ่เดียวสิเลิกเที่ยวตามเขาเอาอีหลีเด้ชาย ไว้เบื่อหลาย เดี๋ยวเมียเขาเออ แม่ห้าง แม่บอก หัวการประหารใจ
โอ้คือมาเหลืออยู่มีตัวเดียว
ครับครับ mix ตัวเดียวครับ
โอ้มีคุ้มบ่เลยทุกอย่างมี
ครับไม่มีคุ้มทั้งหมดครับเนี่ยครับเนี่ยเป็นไงครับแบบ ตึบๆอยู่บ่
เยี่ยมครับเยี่ยม
โอเคจะได้เข้าขึ้นรถเลยบอก
หู ครับขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ <laughs> อยู่อยู่อยู่ไสครับอยู่
อยู่บนโน้นน้องห้องนี่ครับ
นนหงทองครับเอาบ่ไกลครับนนหงทองครับนี่ครับนี่
บอกไกลกัน แต่ว่าคิดว่ามาคำจะได้ไหมมาสั่นบ่แม่น
ครับมาครับเลย คิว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 หลายไหมครับคิวหลายไหมครับ
โอ้คิวยาวแฮง
<laughs> เดี๋ยวขนาดท่านอยู่ใกล้ครับนี่คิวครับนี่ตามคิวครับตอนนี้ก็เกือบตอนกี่โมงแล้วตอนนี้นี่
สิบห้าครับ
ฮะ
อะไรนะ
สิบสิบห้าหรือสิบแปด เวลาเวลาไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบห้าชุด
สิบเจ็ดจุดห้าสอง
สิบเจ็ดจุดห้าสองครับหกโมงเย็นพอดีครับเคารพธงชาติก่อนนะครับ นี่ครับชุดหกหมื่นห้าพันบาทครับชุดนี้โอ้โหครับนี่หกหมื่นห้าพันบาทนี่โปรที่เด็ดครับนี่
คิวยาวแห้งคิวยาวแห้ง
เนี่ยคิวยาวครับลูกค้ามาวันนี้วันที่ยี่สิบแปดครับนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยี่สิบเก้ายิ่งยิ่งเยอะวันนี้ยี่สิบเก้าครับ
ครับผม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
จับสี่คูณสี่วันนี้สิบเจ็ดชุดนะวันนี้ เอาจนพนักงานเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับวันนี้
เออ
นี่ครับชุดที่สิบเจ็ดครับนี่ครับนี่สี่คูณสี่ หกหมื่น ห้าพันบาทครับนี่ นี่ครับนี่ใครใครเป็นนักร้องครับ หรือว่าร้องทุกคนนะ
ลองทุกคนครับเมาเมาเมามาลองได้หมดทุกคน
ร้องทุกคน นะ
แต่ว่าปั๊มให้ปั๊มผู้เดียวเนาะ
ปั๊บพูดเดียวปั๊บเดียว ปั๊บพูดเดียวครับนี่ครับชุดนี้ครับ
เอาตัวนี้บ่ต้องปรับเลยตัวนี้บ่ต้องปรับให้อาจารย์ปรับให้เลย
ชุดนี้ไม่ต้องปรับครับนี่ดันนะครับนี่ครับดันเนี่ยขอแค่ไม่ให้มันขึ้นมาคลิปนี่ครับนี่มันจะมี overload ครับ overload overload คลิปครับนี่ครับนี่
ตัวนี้คือเสียงเบียดฟังนี่เสียงเบียด
ครับผมครับ
ตัวฟังหน่อยเสียงกลาง
กลางครับผมครับ
อ๋อ
เนี่ย overload ครับนี่
อืม
ครับผม
แล้วแล้วแล้วตัวนี้ใส่เพื่อนยังครับตัวนี้
ตัวนี้มันมันจะลิงก์หากันครับ
โอ้
จะลิงก์หากันครับตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์หาสองครับตัวนี้
อืม
อี คิว คอร์สนี่ไม้ลอยจูนขึ้นได้ครับนี่มีกระเป๋าครับนี่ จูนขึ้นได้เวลาขึ้นจูนได้ก็เปลี่ยนขึ้นใหม่ครับ
ถ่ายรูปไปก่อน
นี่ครับท่านลงไป <laughs> เวลาเมา
อย่างเมา
ขนาดผมลองชุดสี่คูณสี่นะครับขนาดลองนี้โหมันเริ่มอื้อนะครับลองแต่แปดโมงเช้านะครับ คือช่วงนี้ลูกค้ามานี่ครับนี่จะเจอทุกชุดแน่นอนครับช่วงนี้ครับเพราะว่า อ่าสัปดาห์นี้ไม่ได้ไปไหนครับสัปดาห์นี้สิ้นสิ้นเดือนนี้ลูกค้ามาทุกชุดนี่ครับได้ลองผมได้ลองให้ทุกชุดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้ลองให้ทุกชุดนี่ครับสี่คูณสี่ sub bass เป็นสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อนพันสองร้อยบาทนี่คืออัดได้แน่นๆนะครับสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อนพันสองร้อยบาท sub bass เทอร์โบไม่อัตราภูเขาที่นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับสิบสองนิ้วแหลมยูนิตคอมสี่สี่ ที ดี หนึ่งปะทะเทอร์โบสิบแปดนิ้วไม่อัดภูเขา
เดี๋ยว
ยี่สิบมิลสิบแปดนิ้วอัดแน่นๆครับแถมอ่าเฟรมแขนให้เรียบร้อยชุดนี้ครับ นี่นะครับนี่ก็มิกเซอร์เป็นสี่ channel เหมือนเดิมครับนี่
ของตัวด้วย
นี่ครับนี่ชุดที่สิบเจ็ดของวันนี้นะครับนี่สี่คูณสี่ ชุดโปรหกหมื่น ห้าพันบาทนี่ครับ นี่วันนี้ เราจะมีชุดที่สิบแปดต่อไหมมีต่อเลยใช่ไหมสิบแปด สิบแปดกับสิบเก้า น่าจะน่าจะหยุดที่สิบเก้าชุดครับวันนี้ นะครับ อยู่ใกล้ก็ <laughs> อยู่ใกล้ก็มีคิวอื่นใช่ไหมครับอยู่ใกล้
นี่ครับนี่
<laughs> นี่ครับ
โอเอฟเอฟเฟกตัวนี้มันครับอาจารย์ครับเอฟเฟกตัวนี้ครับเนาะ
ครับเอฟเฟกต์ครับนี่ครับนี่เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์เสียงเลยครับเอฟเฟกต์เสียง
เสียง
ครับเอฟเฟกต์เสียงครับ นะครับ
โอ้ตัวนี้ก็จูนจูนขึ้นเอฟเฟกนะครับ
ครับทุกอย่างนี่คือรับประกันหมดยกเว้นไม้นะครับต้องเปลี่ยนฐานครับฐานไม่เปลี่ยนครับ
เวลาปรับเอฟเฟกนี่ปรับตัวนี้ก็ได้บ่ครับเลื่อนหาเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมครับเลือกเบอร์ครับครับเลือกเบอร์ครับเลือกเบอร์แล้วก็กด
โอ้
enter ครับนี่เลือกเบอร์นี่เลือกเอฟเฟกต์ครับเลือกปุ๊บกด enter ครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้ถ้าถ้าเอาอะไรก็กด กดขึ้น
ครับผมครับ
อืมเกิดว่าถ้าจะเลื่อนไม่ก็สิเลื่อนหาเอา
ครับมูลครับมูลครับเลือกครับนี่เลือกครับ
โอ้ถ้าได้เลขห้าแล้วกด
กดครับผมครับครับผมตัวนี้หางเอฟเฟกต์ครับหาง
โอเค
ครับอี
อืม
คิว อุปกรณ์ต่างๆครับ Power Amp เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับคอร์ส อี คิว ไมลอยจูนขึ้นได้แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นมีโวปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด ครับแล้วก็ rack สิบสอง ยู นี่ครับผิว Kevlar สามฝาแบบนี้ครับนี่ rack สามฝาแบบนี้ครับปิดฝาบนฝาหน้าฝาหลังปิดครบทุกฝานี่ นี่ชุดที่เจ็ดอ่ะ
ใช่ลูก ซ้ำนี่ซ้ำนี่ขาสั้น
ก็ ครับ <laughs> ตกใจเสียง
รุ่นนี้ขาสั้นเลยรุ่นนี้
ขาสั่นครับนี่ครับนี่อยากจะฟังครับด้านนอกยิ่งกระหึ่มครับนี่ครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วครับนี่ ขนาดเปิดไม่แรงครับนี่ครับนี่อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากชุดนี้ก็แล้วกัน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากชื่อเครื่องเสียงเครื่องเสียงหนะครับชื่อเครื่องอะไรนะครับ
ไอ
ปอกเสาครับปอกเสา
ป๊อกซาวใช่ไหมครับ ป๊อกซาว
ปอกเสาครับ
ทีมงานป๊อกซาวบ้านโนนหงทองนะครับอำเภอเมืองแม่โอ้บ้านปลาดุกครับปลาดุกทองครับเนาะ
มันปลาดุกมันปลาดุกทองครับ ครับปลาดุกทองครับ
บ้านปลาดุกทองนะครับนี่สนใจเครื่องเสียงมีงานเครื่องไฟงานต่างๆก็ติดต่อได้อ่าตามตามลิงก์เลยนะครับตามลิงก์ Facebook ฝาก Facebook มาครับ
ไอ
อาทิตย์หมุนมั่งครับ
อาทิตย์มุนมั่งครับ
อาทิตย์บุญมากนะครับก็ไป search หาเลยนะครับเผื่อเขาจะเห็นครับ
ปอกเสาหรือว่าปอกยี่สิบเหรอครับ
บล็อกยี่สิบนะครับบล็อกยี่สิบ
ยี่สิบเลยมันเป็นยี่สิบดีกรี
ปอกสาวปอกสาวปอก
<laughs> นี่ครับนี่ ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาครับของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ยังเปิดนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครึ่งวันครับ สามสิบเอ็ด เปิดถึง สิบสามนาฬิกา เพื่อ เร่งเคลียร์ออเดอร์แล้วก็รับออเดอร์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้านเปิดวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ออเดอร์วันที่ ห้า ก็จะเริ่มเริ่มออเดอร์ สี่คูณสี่ ตั้งแต่จังหวัดสระแก้วคุณพิชิตนะครับ ทางสระแก้วแล้วก็อรัญญประเทศนะครับ คุณพี่ วิชัยนะครับ ตามรายการที่เราอัปเดตขึ้นมาตามตารางส่งเลยนะครับ พี่วิชัยแล้วพี่วิชิตนะครับออยู่ที่อรัญญประเทศแล้วก็สระแก้วเป็นเริ่มต้นของปี หกห้าสำหรับชุด สี่คูณสี่ ก็จะเริ่มส่งวันที่ ห้า มกราคมสำหรับสำหรับคิวคิวแรกของปี หกห้า นะครับฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปด ธันวาคมยามเย็นๆครับเคารพธงชาติพอดีครับตัวนี้ นี่ลองหลายชุดนี่ชุดที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดจะไหมเขือ น่าจะสิบเจ็ดชุดนี้ครับชุดที่สิบเจ็ดนะครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
อยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึง วันตายต้องนั่งใจหา